Don't worry about failure. Worry about the chances you miss when you don't even try. จงอย่าได้กังวลเกี่ยวกับความล้มเหลว แต่จงกังวลเกี่ยวกับโอกาสที่ท่านจะพลาดไป โดยที่ท่านไม่แม้แต่จะลอง The Growth Mindset จงคิดให้ใหญ่ เพราะคุณทำได้มากกว่าที่คุณคิด ใน episode นี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของ mindset ครับ ในรูปแบบของปรัชญา ผมมีโอกาสได้เจอบทความหนึ่งจากต่างประเทศครับ ของคุณไอเซลแกงเงอร์เรื่องของ Growth mindset ทำไมเพียงแค่การมี Growth mindset ก็สามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ใน episode นี้ผมจะพา learner มาสร้าง Growth mindset ผ่านปรัชญาครับ
You are listening to The Library Podcast on The Philosophy.
อิสรภาพ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษ ทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงคราม การต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่าน เรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทาง ทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท the library learn ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ mindset กันครับใน The Philosophy คำว่า mindset คือกรอบความคิดหรือเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ฉะนั้นการฝึก mindset ให้ดีเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ครับ ใน The Library Podcast ผมเองก็ได้ทำ podcast เรื่องของ mindset ผมเชื่อว่า learner หลายท่านเข้าใจกันดีว่า growth mindset สำคัญขนาดไหน และที่สำคัญก็คือมันฝึกฝนกันได้ครับ ฉะนั้นใน The Philosophy เราจะมาไขความลับของ mindset กันให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิม ผมนำบทความมาจากคุณไอเซลแกงเงอร์ครับ เป็นบทความต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญา และผมก็เรียนรู้จากผู้ชายคนนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเรื่องของ mindset แบบลึกซึ้ง ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ learner ทุกท่านฟัง นิทานเรื่องนั้นชื่อว่า กระต่ายกับเต่าครับ ผมเชื่อว่าตอนเด็กๆหลายท่านได้ฟังนิทานเรื่องนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าเนื้อหาเป็นอย่างไร ผมจะเล่าเรื่องราวสั้นๆให้ฟังนะครับ กาลครั้งหนึ่งในป่าแห่งหนึ่ง มีสิงสาราสัตว์อยู่รวมกันอย่างสันติสุข แต่แล้ววันหนึ่งมีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วก็โอ้อวดว่า ข้าคือสิ่งมีชีวิตที่วิ่งได้เร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดจะมาวิ่งเร็วได้เท่าข้าอีกแล้ว สักพักเมื่อเจ้าเต่าเดินผ่านมา กระต่ายเห็นเจ้าเต่าแล้วก็หัวเราะครับ แกนี่ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่องช้าเสียจริง หลังจากนั้นพอเจ้าเต่าได้ยินกระต่ายดูถูกครับ ก็เลยโกรธมากเลย ก็เลยบอกไปเลยว่า แกดูถูกความเชื่องช้าของฉัน งั้นเรามาแข่งกันให้รู้แล้วรู้รอดเลยดีกว่า เราจะมาวิ่งแข่งกัน ทีนี้สัตว์ทุกตัวก็ได้ยินดังนั้นก็ตกใจว่าเจ้าเต่า แกจะไปท้ากระต่ายวิ่งแข่งจริงๆเหรอ ทุกคนต่างตื่นเต้นครับ เพราะสงสัยว่าทำไมเจ้าเต่าถึงกล้าไปท้ากระต่ายแข่ง เมื่อกระต่ายเห็นดังนั้นไม่รอช้าครับ นานๆจะมีคนมาท้าแข่ง ก็เลยตอบตกลงรับคำท้า อย่างที่ทุกคนคาดไว้ครับ เมื่อเริ่มออกตัวกระต่ายวิ่งแซงเต่าไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย แต่ด้วยความประมาทของเจ้ากระต่าย กระต่ายก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอไปงีบก่อนแล้วกัน เพราะไม่มีทางที่เจ้าเต่าเนี่ยจะวิ่งตามทันหรอก สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ เจ้ากระต่ายงีบหลับไปเป็นวันเลยครับ กระต่ายด้วยความที่งีบหลับประมาทคู่ต่อสู้ เจ้าเต่าเนี่ยใช้ความพยายามของมันในการเดินไปให้ถึงเส้นชัยโดยไม่หยุดพักใช้ความทรหดที่ตัวเองมี จากนั้นครับเมื่อกระต่ายตื่นมาก็ตกใจครับ รู้ตัวอีกทีเวลาผ่านไปเกือบวัน ทีนี้กระต่ายหันหน้าไปมองที่เส้นชัย เจ้าเต่าใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการวิ่งไปถึงเส้นชัย แต่ทันใดนั้นเจ้าเต่าก็สามารถเดินเข้าเส้นชัยไปได้ก่อน กระต่ายเป็นผู้แพ้ อย่างไม่น่าเชื่อครับ นี่คือนิทานที่เราเคยได้ฟังตอนเด็กๆ ท้ายที่สุดแล้วกระต่ายกลับกลายเป็นผู้แพ้ซะงั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคิดจากนิทานอีสปเรื่องนี้ก็คือ หากเรามีความพยายามในเรื่องอะไรก็ตาม เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคหรือเอาชนะสิ่งอื่นๆได้ ขอแค่มีความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของ mindset ครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ เจ้าเต่าคือตัวแทนของ Growth mindset คือกรอบความคิดแบบเติบโตได้ ส่วนกระต่ายจะกลายเป็นตัวแทนของคนที่มีความคิดแบบ fixed mindset Fixed mindset ในที่นี้ก็คือกรอบความคิดที่เชื่อว่า ถ้าเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เราก็คืออัจฉริยะ แต่ถ้าเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เราก็เป็นแค่คนธรรมดา นี่คือ Fixed mindset เจ้ากระต่ายเชื่อว่าพรสวรรค์ในความรวดเร็วของมันเนี่ยแหละจะทำให้มันชนะในการแข่งขันด้านความเร็ว แต่แล้ววันหนึ่งกระต่ายลืมไปว่า มันมีความพยายามที่จะต้องเข้ามาต่อยอดกับความสำเร็จด้วย กระต่ายประมาทเลยกลายเป็นผู้แพ้ครับ ซึ่งในตอนที่คุณพ่อคุณแม่เล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังก็จะจบด้วยข้อคิดใช่ไหมครับ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทโดยเฉพาะต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอกว่า และเรื่องของความมั่นใจหรืออีโก้ที่มากเกินไปอาจนำไปสู่ หายนะได้ แต่จริงๆแล้วนิทานเรื่องนี้มีความลึกซึ้งมากกว่านั้นครับ เพราะอะไร กระต่ายเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ของความรวดเร็ว กระต่ายอาศัยลักษณะโดยกำเนิดของมันหรือเจเนติกนั่นเอง และชื่นชมในความเก่งกาจของตัวเอง ในทางตรงกันข้าม เต่าไม่ได้มีพรสวรรค์หรือความสามารถด้านความเร็วเลย เขาใช้เวลาเดินข้ามวันข้ามคืนอย่างเชื่องช้า แต่ไม่หยุดเท่านั้นเอง เต่าได้แสดงให้เห็นถึงความภาคเพียร ความมีระเบียบวินัย ความพยายาม และความมุ่งมั่นในการแข่งขันจนได้รับชัยชนะ ดังนิทาน กระต่ายกับเต่า หากมองแบบผิวเผินครับ หากเราดูแบบชีวิตจริงเลย แทบจะไม่มีทางที่เต่าจะเอาชนะเจ้ากระต่ายได้นอกเสียจากปาฏิหาริย์ แต่ท้ายสุดด้วยการที่เจ้าเต่ามี Growth mindset ก็เลยสามารถเอาชนะด้วยความพยายามของตัวเอง ความคิดแบบ Growth mindset ของเจ้าเต่าและ Fixed mindset อาจสำคัญยิ่งกว่าพรสวรรค์ใดๆ และกรอบความคิดเหล่านี้แหละครับ สามารถฝึกฝนกันได้ ฉะนั้นเราจะมาเอาประโยชน์ของ mindset จากนิทานเรื่องนี้กัน นี่คือเหตุผลที่ผมบอกในตอนแรกว่า จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะสิ่งที่เราทำได้มันมีมากกว่าที่เราคิด เราจะมาเปรียบเทียบในบริบทของชีวิตกันหลังจากนี้ครับ ใน The Philosophy เราจะมีหัวข้ออยู่ สอง ข้อ คือ Fixed mindset กับ Growth mindset เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันแบบลึกซึ้ง เราจะมาเริ่มกันที่ Fixed mindset ก่อน Fixed mindset คืออะไร Fixed mindset คือกรอบความคิดที่เชื่อว่าทุกอย่างมันตายตัวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คนจำนวนมากมีกรอบความคิดแบบนี้ เพราะถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนกรอบความคิดของตัวเอง เราจะหลงอยู่กับ Fixed mindset ครับ เช่นอะไร มีบุคคลคนหนึ่งที่มีความฉลาดมากกว่าคนทั่วไป อาจจะเรียนได้เกรดดีกว่าเพื่อน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมากกว่าเพื่อน มีต้นทุนความเก่งหรือพรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิด คนที่มีพรสวรรค์แบบนี้จะค่อนข้างมี Fixed mindset ได้ง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา การเรียน การทำงาน หรือความคิดสร้างสรรค์ เขาทำได้ดี ผมอยากจะถาม learner ก่อนว่า ในช่วงวัยเด็กของเราเคยเห็นใครที่ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เก่งกว่าเพื่อนในห้องตลอดเลย แต่เขาจะไม่ค่อยฟังใคร ทุกท่านเคยเจอคนแบบนั้นไหมครับ หรือในบริบทชีวิตการทำงาน ท่านเคยเจอคนที่ประสบความสำเร็จและอยู่ในตำแหน่งที่สูง แต่พอไปถึงจุดนั้นเขากลับไม่ฟังใครหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วเราจะเรียกตัวแทนแบบนี้ว่าคนที่มี Fixed mindset ด้วยความสำเร็จที่ไม่ต้องพยายามมาก ทำให้คนกลุ่มนี้เชื่อว่าเพียงแค่พรสวรรค์อย่างเดียวก็สามารถนำทางไปสู่ความสำเร็จได้ ความพยายามเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความไม่เก่ง คนกลุ่มนี้ไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ทำงานเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเก่ง เขามีพรสวรรค์ เขาฉลาดกว่าคนอื่นๆ เขาต้องการโชว์นั่นเอง พอเวลาผ่านไปเมื่อคนที่มี Fixed mindset เริ่มพึงพอใจและหลงไปกับอีโก้ของตัวเอง เขาจะไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่น เขาจะยึดตัวเองเป็นใหญ่และเป็นเหมือน น้ำเต็มแก้วครับ ฉะนั้นแล้วในตอนแรกเราอาจจะเคยมี growth mindset แต่พอเราสำเร็จมากๆ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ego ตามมา เมื่อ ego ตามมา Fix mindset จะเริ่มก่อตัวในจิตวิญญาณของเราได้อย่างง่ายดายครับ ฉะนั้นเมื่อเราคิดว่าตัวเองดีแล้ว เก่งแล้วไม่จำเป็นต้องพัฒนาอะไรอีก ทัศนคติแบบนี้จะทำให้เรา ติดหล่มหรือเจอทางตันนั่นเองครับ หรือหากให้ผมพูดง่ายๆที่สุดเลยก็คือ คนที่มี Fix mindset เชื่อว่าพรสวรรค์คือตัวตัดสินความสำเร็จ หากไม่มีพรสวรรค์ ก็คือจบ ไม่มีความสำเร็จกลายเป็นแค่คนธรรมดาแค่นั้นเอง พวกเขาจะเชื่อว่าผู้ที่ไม่มีพรสวรรค์ไม่สามารถพัฒนาได้ เพราะทุกอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีประโยชน์ที่จะลองทำในสิ่งที่ต้องใช้ความพยายาม หากเปรียบเทียบนิทานกระต่ายกับเต่า คนที่มี Fix mindset จะไม่เป็นเต่าครับ เพราะประการแรก หากเต่าไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการแข่งขัน เขาก็ไม่ต้องแข่งสิ ประการที่สอง โอกาสในการชนะแทบไม่มีเลย แล้วจะพยายามไปทำไม การท้ากระต่ายแข่งก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังตัวเอง ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะยังไงก็ยอมแพ้ตั้งแต่แรกเสียดีกว่า นี่คือ Fix mindset แต่สมมติว่าถ้าคนที่มี Fix mindset เป็นกระต่าย แน่นอนเขาก็จะมีอีโก้สูง เขาจะสามารถแข่งกับใครก็ได้ เพราะว่าเขาเกิดมาพร้อมกับความเร็ว แต่ครับแต่ ถ้าเกิดเขาเกิดมาพร้อมกับความเร็วก็จริง แต่พอเขาไปแข่งขันและเขาแพ้ ทุกอย่างจะพังทลาย ความมั่นใจในชีวิตจะหายไปหมดเลย Fix mindset จึงอันตรายมาก เราอาจจะมีความสุขในชั่วครู่หนึ่งเมื่อได้รับชัยชนะ แต่เมื่อเจอกับความพ่ายแพ้เท่านั้นแหละ ผลลัพธ์ จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ ทีนี้ผมจะให้ learner มาทำ checklist กับตัวเอง เวลาเจอปัญหาเราเคยพูดประโยคเหล่านี้บ้างหรือไม่ เช่น ฉันทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ฉันไม่ได้เกิดมามีต้นทุน ฉันไม่ได้มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ ยอมแพ้ดีกว่า ฉันทำไม่ได้จริงๆ มันยากเกินไป ฉันไม่สามารถทำได้ดีกว่านี้อีกแล้ว ความสำเร็จนี้ไม่เหมาะกับฉันหรอก ทุกท่านเคยพูดแบบนี้กับตัวเองบ้างหรือเปล่า อาจจะมีหลงพูดบ้าง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราใช้คำพูดแบบนี้กับตัวเองบ่อยๆ Fixed mindset จะเริ่มก่อตัวในจิตใจของเรา ตรงนี้ระวังให้ดีครับ เอาล่ะครับ นี่คือเรื่องราวของ Fixed mindset เราจะเห็นว่า Fixed mindset ในระยะยาวมีผลกระทบด้านลบสูงมาก ฉะนั้นคำถามก็คือ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน Fixed mindset ของเราให้เป็นกรอบความคิดที่ดีขึ้น เราทำได้หรือเปล่า ได้แน่นอนครับ เราจะมาทำแบบนี้กัน เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Growth mindset ต่อจากนี้ครับ Growth mindset คืออะไร Growth mindset คือกรอบความคิดแบบเติบโตได้ คนที่มีกรอบความคิดนี้จะเชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ หากเขาทำอะไรแล้วมันล้มเหลว เขาจะมองว่า ตอนนี้เขาแค่ยังทำไม่ได้ แค่ยัง ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าหากเราพูดว่าเราทำไม่ได้ก็คือจบ แต่ถ้าเราพูดว่าเรายังทำไม่ได้ มันหมายความว่าอนาคต เราอาจจะทำได้ ถ้าเราฝึกฝนหรือเก็บชั่วโมงบินได้มากพอ คนที่มี growth mindset จะมีความคิดที่ว่าเราสามารถสร้างพรสวรรค์หรือความสามารถของตัวเองได้ หากเกิดมาแล้วไม่มีพรสวรรค์โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเราอยากทำสิ่งนี้จริงๆ เราจะฝึก เราจะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คนกลุ่มนี้จะเชื่อว่าความท้าทายและความพ่ายแพ้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว Mindset เป็นเรื่องของความเชื่อในตัวเองครับ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญมากความเชื่ออยู่ในตัวเรามันจับต้องไม่ได้ คนที่มีกรอบความคิดแบบ Growth mindset จึงเชื่อว่าเขาสามารถยอมรับทุกความท้าทายที่เกิดขึ้น เพราะเขามองว่ามันคือหนทางในการพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุด เขาไม่สามารถเติบโตได้ในกรอบ comfort zone ของตัวเอง พวกเขาจะยอมรับความล้มเหลว พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นการทำลายความมั่นใจในตัวเอง คนที่มี Fix Mindset โฟกัสที่ผลลัพธ์ คนที่มี Growth mindset โฟกัสที่กระบวนการและความพยายามของตัวเอง คนที่มี Growth mindset เขาจะยอมรับ feedback ถึงแม้เขาจะรู้สึกอึดอัดเวลาที่จะต้องเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ก็ตาม แต่เขาจะพยายามกลั่นกรองเนื้อหาจาก feedback เหล่านั้นออกมาให้เป็นเนื้อหาที่ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ คนที่มี Fix Mindset เวลาเจอ feedback เขาจะรู้สึกว่า โอ้โห นี่เป็นภัยคุกคามต่ออีโก้ของเขามากเลย ในขณะที่ Growth mindset จะมองว่านี่คือโอกาส นี่คือโอกาสที่เขาจะเติบโตให้มากขึ้น เราจะนำงานวิจัยของคุณแคโรลซูซานเดเวกผู้เขียนหนังสือ Mindset เล่มสีฟ้าที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนั่นเอง คุณแคโรลซูซานเดเวกได้บอกไว้ว่า กรอบความคิดแบบ Growth mindset จะได้รับแรงบันดาลใจจากการลงมือทำ คุณแคโรลเดเวกสังเกตว่า คนที่มีกรอบความคิดแบบ Growth mindset กับ Fixed mindset ในระยะสั้นจะมองความแตกต่างได้ยากมากหรือดูไม่ออกเลยนั่นเอง แต่พอเป็นในระยะยาวเท่านั้นแหละ กรอบความคิดแบบ Growth mindset มักจะทำได้ดีกว่าคนที่มี Fixed mindset เสมอครับ เพราะพวกเขาเต็มใจที่จะกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และไม่ปล่อยให้ความคิดแง่ลบมาฉุดรั้งการลงมือทำของพวกเขาได้ คนที่มี Growth mindset สามารถเจ็บปวดได้ครับเวลาเจอความผิดพลาด แต่เขาจะอยู่กับตรงนั้นไม่นาน ฉะนั้นอาจจะพูดให้สั้นได้ที่สุดว่า ยิ่งท้าทายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งพยายามให้เต็มที่หากเขาหลงไหลในสิ่งนั้นจริง ๆ ไม่มีที่ใดที่จะมองเห็นได้ชัดกว่าในโลกของกีฬาการเรียนการแข่งขัน เราสามารถเห็นได้ชัดว่าคนที่มี Growth mindset จะประสบความสำเร็จในระยะยาวมากกว่า ทีนี้ผมอยากจะพา learner มาสังเกตตัวเองกันว่า เวลาเจอปัญหา เราใช้คำพูดแบบนี้บ้างหรือเปล่า เช่น เรายังทำสิ่งนี้ไม่ได้ เราควรจะพัฒนาอย่างไร เรากำลังลองวิธีอื่น เรารู้ว่าสิ่งนี้มันยาก แต่เราทำได้และเราจะพยายาม เราจะพัฒนาตัวเอง เรามาถูกทางแล้ว เราเติบโตมากขึ้น ช่วงเวลานี่แหละคือช่วงเวลาที่เราจะเติบโต ในช่วงเวลาที่เจอความล้มเหลวหรือเจออุปสรรคนะครับ ถ้าเรามีกรอบความคิดแบบนี้หรือคำพูดแบบนี้ เราคือคนที่มี Growth mindset ในตัวเองครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนกันได้ และมันต้องฝึกด้วยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต บทความนี้เขาได้ยกตัวอย่าง การไปในที่ที่เราไม่เคยไปอาจเป็นโอกาสที่น่ากลัว ดังนั้นหลายคนจึงค่อนข้างที่ชอบในการอยู่ comfort zone ของตัวเอง แต่สิ่งที่อยากย้ำอีกครั้งก็คือ you can do more than you think ท่านสามารถไปได้ไกลมากกว่าที่ตัวเองคิด และ Growth mindset จะเป็นตัวจุดชนวนที่สำคัญสำหรับความเชื่อมั่นนั้น ฉะนั้นทุกๆ ครั้งเวลาที่ผมสรุปเรื่องของ mindset ก็คือ เราสามารถฝึกได้เวลาที่เจออุปสรรค ช่วงเวลาที่เจออุปสรรคนี่แหละ โอกาสดีเลยครับ เป็นโอกาสดีที่จะขัดเกลา mindset ของตัวเอง ทุกๆ ครั้งที่เจอปัญหา อย่าเอานิ้วชี้ของเราไปชี้ที่คนอื่น แต่ลองมาชี้ที่ตัวเองแล้วดูว่าเราสามารถรับผิดชอบอะไรได้บ้าง กับปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้น หากเราคิดว่าทุกอย่างคือความรับผิดชอบของเรา เราจะมี growth mindset เราจะหาทางแก้ปัญหา เราจะมองว่าทุกความท้าทาย มันมีทางออกและมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้พูดเรื่องของ mindset ในมุมมองของการมีสติปัญญา ในด้านของสติปัญญาเราสามารถฝึกสิ่งนี้ได้ด้วยการเรียนรู้ให้มากขึ้นทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการขัดเกลา mindset ของตัวเอง มันเป็นการทำให้เราตระหนักว่ามันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้ ในช่วงเวลาที่ learner พาตัวเองมาเรียนรู้อาจจะเป็นฟัง podcast อ่านหนังสือ นั่นก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้ขัดเกลา mindset ของตัวเอง แต่ผมอาจจะบอกได้ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกเขา คือช่วงเวลาที่เจอปัญหา ยิ่งปัญหาใหญ่มากเท่าไหร่ โอกาสก็จะยิ่งใหญ่ตามในการฝึก mindset ครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงส่วนสุดท้าย ในตัวตนของเราจะมีอัตราส่วน Fixed mindset และ Growth mindset ไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าเราฝึกมากขนาดไหน ถ้าเราไม่ได้ฝึกเลย Fixed mindset จะเข้ามาครอบงำ Fixed mindset เป็นกรอบความคิดที่อาจจะบอกว่าในระยะยาวมักจะไม่ค่อยดี นิสัยที่ไม่ค่อยดีไม่ต้องฝึกครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะมาเอง แต่นิสัยที่ดีต้องฝึก เพราะถ้าเราไม่ฝึก นิสัยที่ดีก็จะถูกกลบด้วยนิสัยที่ไม่ดีอย่างง่ายดาย ส่วนสุดท้ายนี้เป็นอีกส่วนที่สำคัญครับ และผมไม่อยากให้ทุกท่านมองข้าม Growth mindset และ Fixed mindset mindset คือเครื่องมือในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิต แต่ครับ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี ในบางแง่มุมของ Growth mindset ครับ ถือเป็นเหรียญที่มี สอง ด้านได้เช่นกัน หากเรามี Growth mindset มากจนเกินไป เราอาจตกหลุมพรางของการประเมินตัวเอง สูงเกินไปครับ ความพยายามเป็นสิ่งที่สำคัญก็จริง แต่หากเราพยายามแบบหลับหูหลับตาทำมันอาจจะกลายเป็นเรื่องด้านลบก็ได้ ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านกลับไปที่นิทานกระต่ายกับเต่าอีกครั้งหนึ่ง บทความนี้เขาพูดได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่า จริง ๆ แล้วเจ้าเต่าไม่ควรไปท้ากระต่ายแข่ง เจ้าเต่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความพยายามและความทรหดสูงมาก แต่หากมีการแข่งขันครั้งที่สองไม่มีทางที่เจ้าเต่าจะเอาชนะกระต่ายได้เลย ต่อให้เจ้าเต่าจะพยายามวิ่งหรือจะฝึกวิ่งขนาดไหน ก็ไม่มีทางที่จะวิ่งเร็วได้เท่ากระต่าย เพราะมันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นอยู่แล้ว กรรมพันธุ์ของเจ้าเต่าไม่ได้สร้างมาเพื่อให้วิ่งอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดที่เราจะไปแข่งขันในสิ่งที่เราไม่มีวันชนะ ฉะนั้นครับเขาจึงได้บอกว่าเรื่องของ growth mindset สิ่งหนึ่งที่ต้องมาก่อนคือ เราต้องรู้จักตัวเอง อะไรคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ดี อะไรคือสิ่งที่เราสามารถหลงไหลที่จะทำให้มันสำเร็จได้ นี่คือสิ่งที่มันสำคัญพอๆกับการมี growth mindset เลย และในข้อคิดของนิทานกระต่ายกับเต่าก็ไม่ได้พูดสิ่งนี้ ถ้าสมมติผมเกิดมาเป็นเต่า ผมไม่มีทางเลยที่ผมจะฝึกซ้อมเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิ่งได้เร็ว ผมกลายเป็นเต่าที่ซ้อมวิ่งเป็นบ้าเป็นหลังเลย แต่ไม่ว่าอย่างไร กรรมพันธุ์ของผมตัวก็หนักขาก็สั้น ไม่มีทางที่ผมจะเอาชนะเขาได้เลย ผมไปทำอย่างอื่นดีกว่า หากผมรู้แล้วว่าไหนๆผมก็เกิดมาเป็นเต่า สิ่งที่ผมทำได้ดีอาจจะเป็นการดำน้ำการเอาชีวิตรอดการป้องกันตัวเอง นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ผมทำได้ดี ผมควรจะพยายามกับสิ่งที่ผมสามารถทำได้ดีดีกว่า ผมควรจะเอา growth mindset ไปทำในสิ่งที่ผมสามารถเชี่ยวชาญได้ มันจะเป็นทางที่ฉลาดกว่า นี่คือเหรียญสองด้านครับ growth mindset เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญพอๆกันก็คือ เราต้องรู้จักตัวเอง เขาจึงได้บอกไว้ว่า เราก็ต้องระวังภัยคุกคามจากการตั้งความคาดหวังที่ไม่สมจริง มองข้ามความเป็นจริงนั่นเอง หรือเรียกว่า false positivity เพราะผมอาจจะบอกได้ว่าในชีวิตจริง เราอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเจ้าเต่าที่คู่แข่งประมาทจนพ่ายแพ้นั่นเองครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามการเรียนรู้การมี growth mindset เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ เพราะ lifelong learning คือหน้าที่ไม่ใช่ทางเลือก Growth mindset จะพาเราไปสู่สถานที่ที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ นี่คือแนวคิดที่ทำให้เรามองเห็นความท้าทายเป็นสิ่งที่สวยงาม ที่ผลักดันเราไปสู่ดินแดนแห่งใหม่ และเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด You can do more than you think. นี่ก็เป็นบทเรียนจากปรัชญาในเรื่องของ mindset หรือสติปัญญาและกรอบความคิด ผมเชื่อว่า learner พอฟังมาถึงตรงนี้ก็ได้ตระหนักถึงกรอบความคิดของตัวเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ ของแบบนี้ฝึกกันได้ครับ และถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จต้องฝึกครับ และเช่นเคยครับ หากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ ทุกท่านสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ เรียนรู้ผ่านการอ่าน หนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ คือหนังสือที่เหมาะสมในการพัฒนาตัวเอง เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับ และในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ